คลิปนี้นะครับมาเปลี่ยนสปริงคลัตช์นะครับเครื่องตัดหญ้า นี่ครับเป็นยี่ห้อนิปปอนนะครับผมสั่งซื้อมาจาก Lazada ตัวนี้ ซื้อมาประมาณปีกว่าแล้วนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเมื่อตะกี้ผมตัดหญ้าอยู่แล้ว ได้ยินเสียงดังปิ้งแล้วก็เครื่องมัน อ่าเหมือนกับ มัน ยังไงอ่ะมันมันหนักขึ้นนะครับเพราะว่าสปริงคลัตช์เนี่ย ขาด พอสตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยใบพัดจะหมุนเลยเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับมันหมุนเลยครับ อ่าเห็นไหม คลัตช์มันสปริงมันขาดไปน่าจะตัวหนึ่งนะครับก็มันจะไปเบียดกับลูกถ้วย ทีนี้ทำให้ เครื่อง ไอ้แกนไอ้ใบใบใบมีดเนี่ยหมุนตลอดนะครับ พอใบมีดหยุดหมุนปั๊บเครื่องจะดับเลยนะครับเพราะว่าคลัตช์ไม่ทำงานเดี๋ยวมาลองแกะดู ว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับไม่ยากนะครับถอดน็อตตรงนี้ กี่ตัว ใช้มา ปีกว่าๆนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก บาทตอนนั้น ก็ผมได้ทำการรีวิวแกะกล่องให้ชมแนวนะครับ ถามว่าทนไหมก็ทนนะครับ คุ้มเลยครับ ตัวนี้ พันกว่าบาท พันสอง มันก็เป็น ประเภทเดียวกับพวกมากีต้านะครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะสเปค พวก อะไรอุปกรณ์อะไรต่างๆจะ ลดลดลงมา ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันจะใช้กัน ลงนะครับใช้กันลงเลย กับพวกมากีต้าพวกนี้นะครับ แกะกันดูนี่ครับ น็อตสี่ตัว ก็ดึงออกมานี่ อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับขาดไปเลย อุ้ยติด พอขาดแบบนี้นะครับคลัตช์เนี่ยมันจะไปเบียดกับลูกถ้วยตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ เครื่องหนักแล้วก็ หมุนอยู่ตลอดเวลาสโลว์ไม่อยู่ อ่ะ นี่ครับ ก็ไปหาซื้อมา เปลี่ยนตัวหนึ่งน่าจะประมาณยี่สิบบาทนะครับ นี่ เอ๊ะจ้ะ นี่ นี่เลย มันยังตัดได้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำเมื่อตะกี้ผมไปตัด ก็ พยายามตัดให้เสร็จนะครับเพราะว่ามันเหลืออยู่นิดเดียว แล้วก็พื้นที่มันไม่ค่อยเยอะนะครับมันเป็นพื้นที่เรียบนะครับ นี่ โอเคครับนี่ สปริงคลัตช์นะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นคู่นะครับเพราะว่าสปริงมันจะได้ทำงานเท่ากันนะครับถอดตัวนี้ออกมา ใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ นี่ครับ โอเคออกแล้ว ถอดออกมา อืมเดี๋ยวนะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยครับ ถ้ามันแข็งนะครับก็ให้หาไขควงนะครับมาล็อกล็อกเอาไว้แล้วก็บิดนะครับ บิด โอเคออกมาแล้ว มันจะมีแหวนรองไว้ด้วยนะครับ แหวนรอง อืม ไม่ยากนะครับไม่ยาก แล้วก็ใส่สปริงกลับเข้าไป วิธีใส่ก็ดู ตามลูกศรนะครับตามของเดิมที่มันใส่อยู่นะครับ ต่อตัวนี้ด้านบนใส่ด้านบนนี้นะครับ ตัวนี้สปริงเดิมมันค่อนข้างที่จะหนานะครับ ก็ แนะนำให้หา สปริงที่หนาๆนะครับ มาใส่ โอเค แบบนี้ แล้วก็งัดให้มัน ครบเข้าไปครับแหมแบบนี้ นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป เป็นอันใช้ได้ครับ เรียบร้อยครับ ไม่ยากครับ แล้วก็ขันให้แน่น ทีนี้ก็พร้อมใช้งานต่อได้เลยครับ ผมก็จะล็อกกับตัวนี้นะครับแล้วก็บิด โอเค เรียบร้อยครับ อะไรตัวนี้ สามารถเก็บไว้ได้นะครับ เก็บไว้ใช้เวลาสปริง ตัวนี้มันขาดอีกตัวหนึ่งตัวนี้มัน อ่าเอามาเป็นอะไรได้ครับ เรียบร้อยทีนี้ก็ประกอบ กลับเข้าไปครับ อืม ง่ายๆครับไม่ต้องไปถึงช่าง ที่ร้านก็ได้ครับแค่มีอุปกรณ์ในการถอดนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับ ตึง เดี๋ยวเวลาแกะทีหลังเก็บไม่ออกครับ โอเคได้ อืม โคตรตึงเลย <laughs> โอ้โหแม่งไม่รู้ปิด ว่าอยู่ทำไมใส่ไม่ใส่ไม่ได้ อ่ะโอเคครับอันนี้เป็นอะไร มา เรามาสตาร์ทกัน เห็นไหม มันเริ่มหมุนแล้ว ได้ เร่งเครื่อง ยาว ทีนี้ก็ใช้ได้ไปอีก สักพักยาวๆครับ นานอยู่ครับ อ่ะครับก็สำหรับตัวนี้เดี๋ยวแต่มานิดนึง <laughs> คลิปมันจะสั้นไป คือ ตัวนี้นะครับมันจะไม่มีตัวล็อกแกนตัวนี้นะครับอันนี้ผมซื้อมาแยกมานะครับตัวนี้ แล้วทีนี้ แกนกกเพลานี่ครับตัวที่ดำดำดำด้านในเนี่ยมันแตกนะครับผมซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็มันก็ยังแตกอีกพอแตกปุ๊บเนี่ยมันทำให้แกนตัวนี้เนี่ยขยับไปข้างหน้า แล้วทีนี้เครื่อง มันฟรีนะครับเพราะว่ามันจะมีแกนมาปักอยู่ในนี้นะครับทำให้แกนใบพัดเนี่ยหมุนใบมีดเนี่ยหมุน ทีนี้ผมใช้ลวดนะครับ ปิดเข้าไป อย่าให้มันหลุดออกมาครับเพราะว่ามันแตกไปแล้วนะครับอันนี้แก้ขัดไปก่อนนะครับแต่ก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ทีนี้ ไอ้ลูกตัวรองนะครับผมแนะนำให้ซื้อมาใหม่นะครับ ตัวรองนี้รองใบ นะครับซื้อมาใหม่นะครับของเดิมนี่ยังไม่ได้ใช้เลยครับ คือมันบางไปครับใช้ได้ไม่นานมันก็จะขาดนะครับ ทีนี้ผมซื้อมาตัวนี้หกสิบบาทนะครับแล้วก็ใช้เหล็กสองหุ่นนะครับดัดให้เป็นวงกลม แล้วก็เชื่อมติดนะครับนี่ครับใช้มาเป็นปีนะครับนี่ครับมันเพิ่งจะเริ่มสึกเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ อาการต้วยตรงนี้แตกเนี่ยจะหมดไปนะครับ บอกเลยว่าใช้ได้ยาวๆเลยครับเห็นไหมครับ กว่า ตัวนี้จะ หมดนะครับก็ยาวเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ย สัมผัสกับพื้นที่ตลอดนะครับเวลาเราตัดหญ้า โอเคอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ อย่างอื่นก็ปกติ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ